Okay, let's go.
ซีซีรีส์เดือนพรางครับที่ on air ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ตอนนี้ก็ติดตามชมได้ทาง วี ที วี นะครับแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เราถ่ายทำเชียงใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเรื่องราวถ่ายทอดความรักโรแมนติกนะครับแล้วก็หลายๆท่านคงได้ติดตามทางนิยายนะครับซึ่งเราเอานิยายจาก ของ Violet Lane นะครับมาทำเป็นบทละครหรือซีรีส์แล้วก็มีการถ่ายทอดความงดงามนะครับของ ซีรีส์พีเรียดอยู่สามยุคด้วยกันนะครับคือยุคสงครามโลกนะครับแล้วก็ยุคเชียงใหม่ในอดีตแล้วก็ยุคปัจจุบันนะครับ
เนื้อเรื่องแบบมีความแตกต่างจากซีรีส์อื่น
เอ่อจริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้เราเรานำบทประพันธ์นะครับของ Violet Lane นะครับซึ่งเขาได้เขียนนิยายไว้แล้วก็ผมรู้สึกชอบเรื่องนี้เพราะว่าเอ่อนิยายเรื่องนี้ไปถ่ายทำที่เชียงใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีความแตกต่างเรื่องของ character ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อนิยายเรื่องนี้เขาถ่ายทอดความงดงามของเชียงใหม่ในหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องของการแต่งกายเรื่องของสถานที่แล้วก็เรื่องไปถึงซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านต่างๆด้วยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราถ่ายทั้งหมดเกือบ สี่สิบ location นะครับทุกท่านสามารถติดตามชมย้อนหลังกันได้ครับ
น้องๆได้เล่นบทอะไรกันบ้างคะ
พระเอกของเราครับครับ
อ่า
ครับผมก็ชื่อแมทธิวนะครับได้รับบทเป็นคุณมาศหรือพระเอกของเรื่องนี้ ก็บอกได้เลยว่า เราได้รับรางวัลนี้ก็คือตื่นเต้นมากๆจริงๆเหมือนกับไม่ได้เตรียมกันมาไม่ได้เตรียมพร้อมกันมาเลย
ใช่ไม่ได้เตรียมตัว
ใช่เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์จริงๆแล้วก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มารับรางวัล
ครับ
ครับ
สองท่าน
ครับ
ครับผมก็
แนะนำ
น้องซันต้า
ส่วนผมในเรื่องรับบทเป็นดิ่งครับผมก็ขอบคุณมากๆครับก็ไม่คิดเลยว่าจะได้รางวัลนี้คือแบบดีใจมากๆไม่ได้เตรียมตัว ตื่นเต้นมากๆครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะชื่อมินนานะคะรับบทเป็นเจ้านางน้อยค่ะก็ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะดีใจมากๆเป็นเกียรติกับทางเรามากๆเลยค่ะเป็นความภูมิใจของจังหวัดเชียงใหม่เราด้วยค่ะ
งั้นฝากผลงานให้หน่อยค่ะว่าติดตามช่องทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับก็ติดตามนะครับในส่วนของ เอ็ม จี วาย Entertainment เป็นบริษัทน้องใหม่นะครับเราผลิตนะครับซีรีส์เรื่องแรกคือเดือนพรางนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานอื่นๆต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับ
ครับ
แล้วก็สิ้นปีไปเที่ยวงาน จะจัดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินะครับที่เชียงใหม่นะครับเดี๋ยวจะเชิญพี่สื่อมวลชนไปด้วยนะครับจะเป็นครั้งแรกในเชียงใหม่บินไปนะฮะลัดฟ้าครับครับขอบคุณมากครับครับ ได้
ค่ะ